มีหลายๆคนนะคะที่เข้ามาทักถามโค้ชค่ะว่าโค้ชคะทำไมผู้ชายเนี่ยเขามีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปเฉยชาลงนะคะไม่กอดเราไม่มีเซ็กกับเราหน้าเราเขายังไม่อยากจะมองเลยมันเกิดอะไรขึ้นคะทำไมเขาถึงรู้สึกกับเราไม่เหมือนเดิมลองทบทวนดูสิคะว่าพฤติกรรมของเราเองหรือเปล่าที่มันไปทำให้สมองของเขาเนี่ยรู้สึกว่าเขาเนี่ยเฉยชากับเราเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมไปแล้วเขาก็ไม่อยากที่จะมาข้องเกี่ยวกับเรา พฤติกรรมที่หนึ่งนะคะก็คือคุณเป็นคนที่ชอบบังคับผู้ชายหรือเปล่า ไม่ว่าอะไรก็ตามคุณจะต้องไปบังคับเขาจะกินอะไรจะใช้อะไรนะคะคุณก็จัดหาจัดแจงมาให้หมด แต่ไม่เคยฟังความต้องการของผู้ชายเลยพฤติกรรมข้อที่สองนะคะก็คือคุณเนี่ยไม่ให้อิสระเขาไปมีสังคมอื่นๆเลยอย่างเช่นไม่ให้มีเพื่อนไม่ให้ไปบ้านเพื่อนไม่ให้เล่นเกม นะคะไม่ให้มีสังคมอื่นๆนอกจากมีคุณคนเดียวเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็อาจจะรู้สึกเบื่อคุณก็ได้ค่ะ พฤติกรรมที่สามนะคะก็คือคุณเนี่ยคือจุดศูนย์กลางของจักรวาลหรือเปล่าไม่ว่าอะไรก็ตามเนี่ยทุกคนจะต้องมา please ฉันทุกคนจะต้องมาเอาอกเอาใจฉันแล้วคุณก็ไม่เคยถามว่าเออความสุขของคนอื่นอยู่ตรงไหนนะคะเพราะคุณเนี่ยคิดถึงแต่ความสุขของตัวเองคนเดียว พฤติกรรมที่สี่ค่ะก็คือคุณเนี่ยใช้แต่อารมณ์ไปนำเหตุผลหรือเปล่าหลายๆครั้งเวลาที่คุณไม่พอใจกับอะไรแล้วคุณก็จะใช้การเหวี่ยงการวีนผู้หญิงบางคนเนี่ยมีทำร้ายร่างกายแฟนด้วยนะ แล้วเมื่อคุณมีพฤติกรรมแบบนี้นะคะบ่อยๆและนานๆเข้าเนี่ยสมองของผู้ชายค่ะมันจะเกิดการวนลูปเกิดขึ้นนะคะเพราะเมื่อเราเนี่ยแสดงพฤติกรรมออกไปแล้ว มันจะเกิดความคิดความรู้สึกการโต้ตอบ สิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะเป็นการวนลูปความทรงจำของผู้ชายเกิดขึ้น แล้วคุณรู้ไหมว่าสมองของเราเนี่ยมันซับซ้อนมากเลยนะแล้วมันก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจมาก สมองของเขานะคะมันจะเอาการวนลูปแบบนั้นน่ะมา capture เป็นภาพภาพเดียวที่เกิดขึ้นคุณลองคิดดูสิว่าภาพที่ มันเกิดขึ้นในสมองของเขานะมันคือภาพที่คุณบังคับเขาไม่ยิ้มแย้มนะคะขี้เหวี่ยงขี้วีน ภาพเหล่านี้แหละมันก็เลยทำให้พฤติกรรมของเขาเนี่ยมันเฉยชาลงไปแล้วก็ไม่รู้สึกเหมือนเดิมกับคุณเพราะเขารู้สึกว่าเขาไม่ชอบคุณนั่นเอง แล้วคุณลองคิดดูเลยนะคะว่าถ้าสมมุติว่าเขาไปเจอผู้หญิงคนใหม่นะที่แบบให้อิสระกับเขา คิดถึงความสุขของเขาเป็นเป็นส่วนใหญ่นะคะแล้วก็ไม่เหวี่ยงไม่วีนอยากได้อะไรก็คุยกันด้วยเหตุผล นะผู้หญิงคนนี้ก็จะเป็นภาพนะคะในความทรงจำของเขาที่เป็นคนที่ยิ้มแย้มเป็นคนที่นิสัยง่ายๆนะคะมีมิตรภาพที่ดี คุณลองคิดดูว่าถ้าเกิดเขาไปเจอคนนี้เข้าเนี่ย มันจะเป็นยังไงถ้าสมมุติว่าคุณอยากรู้นะคะวิธีที่จะทำให้ คุณเนี่ยเป็นความทรงจำที่ดีของผู้ชายคุณต้องมาเรียนคอร์สนี้ค่ะสั่งสมองให้เขารักเราค่ะถ้าสนใจทักโค้ชได้เลย